การออกรางวัลประจำหลักพันนะคะ ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
มาอีกแล้วครับผม
พันตำรวจเอกยิ่งศักดิ์พัน
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
นะคะ ค่ะ
วันนี้จะพา เอฟ ซี มาชม งานปากบ่อนะครับ ทีมงานสอสมชายทีม สวัสดีครับอยู่กับผมเบียร์สุรินทร์อีกเช่นเคยนะครับ
ออกรางวัลก็สี่
งานหมูหมู ทางขึ้นชันๆนะครับ กี่ชั้นแล้วเนี่ยหนึ่ง สองสามชั้นที่สาม เก้าเจ็ดเก้า หวยออกเก้าเจ็ดเก้า อะไรวะไม่ ไม่ได้ซื้อ แมคโครนี้ยี่ห้ออะไรเนี่ย โลโว โลโว โลว้าว <laughs> รถจีนนะครับเป็นรถจีน เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆดีกว่า เออเออเออ มือกระสัน ขากระสันไว้ กับทีมงานรถดำซิ่งซิ่งนะครับ วิ่งกันอยู่สามคัน เออมุมนี้มันได้เหรอ คันนี้เป็นของผู้ใหญ่รงนะครับ ซอสมชายทีม แดดลุยแดดกันเปรี้ยงๆเลยครับ เอาไป ขึ้นบ่อชันๆนะครับ เจ็ด อี เจ็ด อี จะไหวไหม นิ่มๆครับ สีพยมาก อ่ะต่อคิวมาเลย ถอยลงนะครับ ฝีมืออยู่ครับไม่เปิดประตูถอย แบบนี้เขาเรียกของแท้ครับ <coughs> ถ้าเปิดประตูถอยนี้ แสดงว่าของปลอมครับ อืม ลุยกันยาวๆครับ เป็นดินเหนียวทั้งหมดนะครับ เริ่มลึกแล้วเริ่มเหนียวแล้ว คันนี้อยู่บ้านแสงตะวันหรือเปล่าเนี่ยฮะ ทอลั่นลั่นนี่ เดก้าร้อยเก้าห้า เดี๋ยวมาชมตอนที่ ขึ้นบ่อนะครับคอยดูจะเสียงเสียงจะลั่นไหม แมคโครนี่ก็เสียงนิ่มๆเว้ย อ่ะมาชมตอนขึ้นกันครับ จะลั่นขนาดไหน จะลั่นหรือไม่ลั่น เฮ้ย ได้เหยียบคันเร่งไหม เยอะ นิ่มจังเลย ไอ้ยะ แน่นอนแต่วะ เยอะ สุดยอดสุดยอด เยี่ยมเยี่ยม เออว่ะเอาเรื่อง มา เจ็ด อี ลงมา ถึงคิวละ ลงมาเลยครับ ลงมา คุณภาพอยู่ครับ ถ้าเปิดประตูถอยนี่ของปลอมนะ สีนี้สวยดีเนาะ สอสมชายทีม โอเค มุมนี้สวยมาก สวยงาม สอสมชายทีมนี้จะมีรถหกล้อ ประมาณสิบกว่าคันนะครับรถร่วมประมาณสิบกว่าคันแมคโครสองคัน คันนี้จะเป็นคันใหญ่ ส่วนคันเล็ก ตัวที่เป็นดราม่าคันนั้น อันนั้นจะอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ วิ่งกับอีกทีมหนึ่ง คันนี้จะเป็นคันใหญ่ จ้างูเจ้าสีดราม่าเห็ดหยังเนาะดราม่าตอนขึ้นเทรลเลอร์ครับ แต่จะว่าไปมันก็หวาดเสียวจริงๆแหละ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้ครับ ผมลงคลิปไว้อยู่ หวาดเสียวจริงๆแหละ วันนี้พามาชมรถใหญ่นะครับ กับงานปักบ่อ โอเค สอสมชายทีม เฟืองช้าทั้งนั้น โอเคครับผม ไปละ วิ่งกันอยู่สามคันนะครับ วันหนึ่งได้อยู่มั้งแปดสิบเที่ยวต่อคันนะ วิ่งใกล้ๆครับ ไปกลับสองร้อยเมตร ชมกันเพลินๆนะครับ เดี๋ยวพอคันนี้ออกเดี๋ยวเราก็จะขอลากันไปก่อนนะครับ จะเอาให้ชมกันแค่นี้ก่อน เพราะว่าจะมีแค่สามคันนะครับ มันไม่ค่อยตื่นเต้นสักเท่าไหร่ มันต้องหลายๆคันนะ มันจึงจะมัน อ่า โอเคครับผม ไปแล้วสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กันได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมถ่ายทำคลิปแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้ฟัง เอ้ย ได้ฟังได้รับชมนะครับผม <laughs> พูดผิดพูดถูกแล้วเนี่ย ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเพลินๆนะครับ เดี๋ยวมีคอนเทนต์ไหนดีๆ เดี๋ยวไปถ่ายทำให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ